อ๋อนะครับ พี่น้องครับใส่ ใส่กำลังงามครับพี่น้องครับ ครับ ปลาดุกลดต้นทุนครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องปองไปทุกมองทุกบอนครับ พี่น้องทั่วประเทศไทยและทั่วโลกนะครับพี่น้องครับ พบกันคือเก่าคือเดิมนะครับพี่น้องครับที่นี่วิถีชาวบ้านเฮานะครับพี่น้องครับได้มีโอกาสเนาะวันนี้วันวันอาทิตย์นะครับพี่น้องก็ได้มีโอกาส มาเบิ่งเพื่อเลี้ยงปลาดุกนะครับพี่น้องครับ เลี้ยงเป็ด คู่กับเลี้ยงปลาดุกนะครับพี่พี่น้องครับ ต้นทุนต่ำเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาติดตามเบิ่ง นะครับเบิ่งว่าปลามันปล่อยไปแล้วสามเดือนนะครับพี่น้องครับอยากจะรู้ว่ามันสิตัวน้อยตัวใหญ่ส่ำใดนะครับพี่น้องครับ แต่ว่าปลาดุกนี่เพิ่นสิเลี้ยงคู่กับกบโอ้คู่กับเป็ดนะครับพี่น้องแต่อาจจะบ่ได้ใส่ หัวอาหารแม่จักเม็ดแม่พี่น้องครับแต่ว่าเลี้ยงคู่กับ เป็ดนะครับ แต่ว่าสิตัวน้อยตัวใหญ่ส่ำใดตอนนี้เพิ่นได้อายุสามเดือนแล้วนะครับคอยมาติดตามกันเบิ่งครับพี่น้องครับ นี่ครับให้เบิ่งบรรยากาศก่อนนะครับพี่น้องครับ เพิ่นเลี้ยงเป็ดอยู่ประมาณร้อยกว่าตัวนี่แหละครับพี่น้อง ปกติก็รอเลี้ยงสี่ห้าร้อยตัวแล้วครับพี่น้องแต่เพิ่นจำหน่ายไปเบิดแล้วแต่ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณร้อยกว่าตัว นะครับเป็นรุ่นใหม่ ครับนี่ครับ ทีมงานนะครับกำลังจะ ซีดเบ็ดขึ้นมาเบิ่งนะครับพี่น้องครับ ว่าสิตัวน้อยตัวใหญ่ส่ำใด นะครับให้พี่น้องรอติดตามเบิ่งนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้กำลังปักเบ็ดอยู่ นะครับ อ่าติดตามกันครับพี่น้องติดตามเบิ่ง ครับ เป็นการเลี้ยงปลาดุก ลดต้นทุนต่ำนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้ สามเดือนแล้วก็สิเอา ขึ้นมาเบิ่งว่ามันสิตัวน้อยตัวใหญ่ส่ำใด นะครับรอติดตามครับพี่น้องครับรอติดตาม นี่นะครับพี่น้องครับ สระเลี้ยงเป็ด ปล่อยปลาดุกน้ำครับพี่น้องครับ บรรยากาศนะครับพี่น้องเอ้ย ปล่อยเป็ดไปน้ำ เลี้ยงเป็ดนะครับแต่ปลาบ่ได้เลี้ยง ปล่อยไปซื่อๆนะครับหากินตามธรรมชาตินะครับพี่น้องเอ้ย เนื้อที่อยู่ประมาณ สองถึงสามไร่นะครับพี่น้องครับ ได้ทั้งเป็ดได้ ขายทั้งเป็ดได้ขายทั้งปลาครับพี่น้อง บรรยากาศนะครับตามตรงตามตานะครับพี่น้องเอ้ย เพิ่นเลี้ยงเป็ดไปนำปล่อย กับกับเลี้ยงปลาดุกไปนำครับพี่น้อง ครับเป็ดกำลังใหญ่ ให้พี่น้องเบิ่ง บรรยากาศรอบๆนะครับพี่น้อง ก็ถือว่าดีอยู่นะครับพี่น้อง มันจะได้เอื้อกัน ครับอาหารก็จะมีหัวอาหารเนี่ย ผสมเข้าไป ผสมลำนะครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับมาเบิ่งกันเบิ่งครับพี่น้องครับ ว่าสิตัวน้อยตัวใหญ่ส่ำใดเพิ่นปล่อยสามเดือนครับพี่น้องครับ อ๋อ ตอนนี้เบาเสียงกันมาพิสูจน์เองเลยครับพี่น้องครับ เอาถือแล้วครับพี่น้องครับลองเบิ่งครับพี่น้องครับ เบาเสียงคัน channel ครับพี่น้องเอ้ย อืมครับ ปลาอายุสามเดือน นะครับผม โดยบ่ได้ใส่หัวอาหารเลยครับพี่น้องครับปล่อยควบคู่กับ กับเป็ดเลี้ยงเป็ดครับพี่น้อง ตัวเป็นไงเลยครับอ่า ครับก็ถือว่า น่าจะผ่านได้มั้งครับสามเดือนตัวนี้ เลี้ยงควบคู่กับเป็ดเนาะ แต่บ่ได้ อ่ามีแต่ตัวตัวอีเบียบเลย เลี้ยงคู่กับเป็ดครับพี่น้องครับโดยบ่ได้ใส่หัวอาหารนะครับ ปล่อยเวลาสามเดือน ครับก็ลองเอาขึ้นมาเบิ่งว่า สิผ่านบ่ เป็นการลดต้นทุนนะครับพี่น้องครับ หลังจากเลี้ยงควบคู่ไปกับเป็ด มาเบอรี่นะครับพี่น้องครับ ปล่อยปลาดุกลงไปน้ำ แต่ก็มีแต่ตัวนี้ครับพี่น้องเอ้ย อ่า นะครับพี่น้องทดสอบบ้างครับอีกรอบนึงครับพี่น้องครับ โอ้ ถึงแห้งเถอะ โอ้ โอ้นะครับ น้องครับใส่ ใส่กำลังงามครับพี่น้องครับ ครับ ปลาดุกลดต้นทุนครับพี่น้องครับ เฮ้ยโอเค มาตรฐานครับพี่น้องครับเลี้ยงเป็ดไปน้ำเลี้ยงปลาไปน้ำควบคู่กันไปครับพี่น้องครับ เอ่อได้ขายทั้งเป็ดได้ขายทั้งปลาพี่น้องเอ้ย ลงทุนทีเดียวแต่ได้สองต่อพี่น้อง อืม สุดยอดมาตรฐานครับพี่น้องครับ เป็นแบบเศรษฐกิจพอเพียงครับ เลี้ยงไว้แต่กินเหลือก็ขายพี่น้อง อืม ไปเบิ่งครับพี่น้องครับไปตัวใหญ่ส่ำใด โอ้ ปลาดุกสามเดือนพี่น้องเอ้ย เราบ่ได้เลี้ยงหัวอาหารเลยนะครับพี่น้องนี่ ปล่อยแบบธรรมชาติเลย ควบคู่กับเลี้ยงเป็ดพี่น้อง เปรียบผสมผสานกันเอื้อกันพี่น้องเอ้ย สุดยอดมาตรฐานเลย พี่น้องทางไหนมีสูตรดีๆก็บอกได้เด้อครับเด้อ ตัวนี้เพิ่นเลี้ยงปล่อยไปประมาณสามเดือนครับแต่บ่ได้บ่ได้ให้เลี้ยงหัวอาหารเลยพี่น้อง เลี้ยงควบคู่ใส่กับเป็ดนะครับพี่น้องครับ อันนี้ครับนี่ครับก็คือบรรยากาศนะครับพี่น้องครับในหนองน้ำ นะครับที่ว่าปล่อยปลาดุกเลี้ยงเป็ดไปน้ำครับพี่น้องครับ เป็ดกะสีมีลักษณะจังซี่แหละครับมีความรักคือกันกับคนเลยครับพี่น้องเอ้ยตัวนี้กำลังจะเผด็จศึกครับพี่น้องครับ <laughs> เกิดได้ไงมาผมก็บ่เคยเห็นนะพี่น้องเอ้ย เป็ดเผด็จศึกกันในน้ำพี่น้องเอ้ย เอา ติดตามมาครับพี่น้องครับ <laughs> สุดยอดครับพี่น้องเอาเอาสิ เป็นยังไงพี่น้องติดตามครับติดตามครับพี่น้องครับติดตาม นะครับบรรยากาศนะครับบรรยากาศ แดดร่มลมตกนะครับพี่น้องครับ แดดบ่ไกลออกนะพี่น้องลมมีวีนะครับบรรยากาศ
กระตุกปืนมันเก่าเลิกเลยบ่
ฝนนิดน้อยๆครับพี่น้องครับ อ้าว
ตัวเช็คกำแพงเนี่ยฝาก็เหมือนแหล้ว ไปไปเอา
ใช่
ทำงานแล้วเนาะ
ขึ้นอีกก้อนนะขึ้นอีกก้อนสองตัว
ไปขึงเอ็นก่อนท่าน ชาร์จแบตก็บ่เต็มโอ้ย ชาร์จไปโน่นไปนานนี่คือเก่าอยู่ โอ้ยยากกว่าเห็นบ่ สวัสดีครับพี่น้องปองปายทุกของทุกบอลทั่วทุกทั่วโลกเมืองไทย เย้คอนเซ็ปต์มัน คือผู้บ่าว channel ด้วยแม็กแซมไซ ดีแค่นี้ก็